นี่เป็นภาพเก่าเมื่อ 61 ปีที่แล้วนะครับ จากหนังที่ออกฉายในปี 2505 นะครับ วันนี้พามาดูรถยนต์คันเล็กๆคันนี้แหละครับ สวยงามครับ ผู้ที่ขับรถคันนี้ก็คือ คุณมีศักดิ์นาครัตน์นะครับ สมัยก่อนเป็นนักร้องชื่อดังนะครับ แล้วก็ขับรถมา ตอนนี้มาจอดอยู่ในบริเวณของสวนลุมพินีนะครับ ก็คุยกับลูกน้องนะครับ นัดแนะกันนะครับ แล้วตัวเองก็จะขับรถคันนี้แหละครับ ดูวิธีเปิดประตูรถนะครับ ก็ไม่เหมือนกับปัจจุบันนะครับ ทะเบียนก็ 3466 นะครับ ขับรถไปรับนางเอกของเรื่องครับ คุณจรัสศรีสายศิลปิน หรือว่าศิลปีนะครับ นางเอกของเรื่องเพื่อที่จะ พากันไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ขับรถออกไปนะครับ สถานที่ถ่ายทำก็ยังเป็นที่เดิมนะครับ ก็คือบริเวณสวนลุมพินีนะครับ รถก็เข้ามาจอดนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆนะครับ รถยนต์แบบนี้ตอนนี้ ถ้าจะหาดูก็น่าจะมีที่แถวแถวนนทบุรีนะครับ ยังมีรถเล็กอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถที่ ดูสภาพค่อนข้างใหม่นะครับ ก็คือเป็นรถที่ ถ่ายหนังในปี 2505 นะครับ คุณมีศักดิ์ก็แกล้งออกไปที่จะไปหาซื้ออะไรมาให้สาวๆกินนะครับ แต่จริงๆตัวเองนัดกับหนุ่มๆที่นั่งอยู่ริมสระแล้วนะครับ ว่าให้มาตีรวนนะครับ แล้วตัวเองจะเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่จะแสดงตัวว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษนะครับ สาวๆก็จะได้ รักในน้ำใจนะครับ ยอมเป็นแฟน นั่นคือเนื้อหาของหนังนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่จะให้ดูนั้น อยากให้ดูสภาพรถนะครับ ซึ่ง ดูสวยนะครับ แล้วก็น่ารักนะครับ รถเก่าๆแบบนี้นะครับ หาดูในหนังก็ค่อนข้างยากนะครับ กว่าจะเจอจากหนังแต่ละเรื่องนั้น ก็เรียกว่าหากันจนเหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็เห็นสถานที่นะครับ ก็คือสถานที่ก็คือสวนลุมพินีนะครับ เห็นรถยนต์ที่จอดอยู่ด้านหลังนะครับ รถยนต์ที่วิ่งกันขวักไขว่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ทำให้เห็นบรรยากาศนะครับของ เรียกว่ากรุงเทพมหานครในอดีตได้เหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละครับ ภาพเก่าๆนะครับ นี่รถสำล้อตุ๊กๆนะครับ ปัจจุบันก็ยังจะมีอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ คุณจำรูนหนวดจิ๋มเห็นก็จะเข้ามาช่วยนะครับ นั่นเป็นเรื่อง บทของหนังนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็มาดูรถยนต์ บางคนบอกว่าเป็น รถใหม่นะครับ จริงๆเป็นรถใหม่ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นรถยนต์ในอดีตนะครับ เพราะว่าเวลาผ่านมาถึง 61 ปีแล้วนะครับ